Let's go Let it go
เช็คดิ ว่ามันมันลงเทปทาวหรือว่ามันลงที่สลิง
Let it go ไม่เห็นว่ะ
แสดงว่าลงเทปทาว ครับทาวครับทาว
อ้าว บอร์ดกูแม่งยังลอยลอยอยู่บนฟ้าอยู่เลยกูลงมาก่อนบอร์ดอีกแล้วเนี่ย
เออจริงจริงด้วยนี่ไงลง ลงข้างกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอย่ามายิงกูเด้เหี้ยมันเห็นกูแล้วเด้ แค่ปืนก็แม่งไม่มีสักกระบอก เยี่ยมเลย
มุ่งหน้าไปสู่บ้านไปเก็บปืน
ไปตรงนั้น
โอ้โหเอาไว้แม่งเลย โอ้โหบ้านมันเลอะเทอะ ไม่มีปืน
วี เอส ในตำนาน โอ้โห
ที่ท่านก็ใจร้ายกับผมเกินไป
เอ่อผมมีเอ็มโฟอยู่หรอเปล่า
เออเออ เขาทำอะไร
ของอยู่นี่
โอ้โหเข้าหัวอีกแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
อุ้ยมึงดูลูกศรชี้ดิมันไม่ได้ยิงตัวเดียวอ่ะสองตัวลูกศรชี้เข้าหากูสองตัวเลย โอ้ยไม่เห็นเนาะเป็นไฟนะตรงนั้นนะ อยู่ด้วยคนเด้อ
มีเหรียญอยู่มีเหรียญ
คุณทอมมีปืนยัง มีมีปืนยัง
มีแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปชุบก่อน
คุณทอนมีใจไหม
มี
ทอนมีใจป่ะเฮ้ย
มีใจ
มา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 
แต่จริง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 ๆอ่ะผมมีกุญแจด้วยนะ
มีใจเปล่า มีใจก็ไลน์มานะ จุ๊บจุ๊บ
นี
นี่
ใช่ไงกูไล่น์กูไลน์ไปไงแล้วมึงก็จะบอกว่าเมาแล้วเพื่อนเล่นว่าได้เล่นเลย
อ่ะ ก็คนเหมาจะให้มาเล่นเกมมึงบ้าเปล่าเนี่ย
มาเลยมาแบกอะมามาบอกแหละมา มามาเป็นตัวถ่วงให้กูก็ยังดี เอาไปเอาไปล่อล่อกระสุน
จะเอากูไปแทง โอ้โหเพื่อนกูแม่งรักกูจริง
<laughs> ถูกต้อง ไม่เป็นไรไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวพอกูยิงได้เดี๋ยวกูก็ชุบเด๋
ๆเออ
แต่นึกถึงว่าเวลากูตายแล้วจะวุ่นวายขนาดไหนวะ
<laughs>
เมาก็เมาแม่งมั่วหมดเลยกูรู้
โอ้มี เอ เค ด้วย แต่ เอ เค เหมือนจะ
โอ้แต่วิ่ง
ยิงไม่ค่อยดีว่ะช่วงนี้
วิ่ง
ของอยู่นี่
โอ้โหเอเคเหรอเขาหยุดเล่นกันไปพักนึงแล้วแหละ
เออ
ผมยังเล่นอยู่นะ
เดี๋ยวนี้สกากับไอ้นั่นมาแรงอยู่ เอ็ม โฟร์
เอ็มโฟแต่เอ็มโฟต้องแต่งนะถ้าไม่แต่งก็ยังมันเนิบเนิบแบบยิงไม่ค่อย ใครเจอปืนอัพบ้างวะ อัพหนึ่งเนี่ยอุ้ยขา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 แหลมเลยแหลมเลยแหลมเลยเลย รอมานาน มานาน นี่กะรอมานานติ๊กติ๊กตุ๊ก
กูนี่ มี วี เอส up อยู่
คนสวยหน่อยรอมานาน
เอาเปล่า วี เอส up ไม่อัพธรรมดาแม่งอัพปีด้วย
ว่าเอาดอก อัพฟรีเลยเหรอจะดีแต่ครับ
อัพเป็นเดือนเขาไม่อัพกันนะเขาอัพปีเลย
ใครเจอใครเจอกระสุนกระสุน
ของอยู่นี่
เป็นพวกเอ ดับเบิลยู อ่ะ
พออยู่เสาไฟอ่ะ
โอ้กูผ่านมาเยอะแล้วเมื่อกี้ บ้านที่กูเพิ่งลงมามีอยู่
ไฟเนี่ย ไฟเนี่ย ใช่ผมเนี่ย
เดี๋ยวกูไปแบกไปให้แป๊บนึง
มีน้องปืนด้วย
มีเป็นโกดังอะกระสุน เอ ดับเบิลยู อะ
มาร์คให้เดี๋ยวมาร์คให้มีคาด้วยเนี่ย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
อยู่ในโอเคเดี๋ยววิ่งไปเอา
เสาไฟเนี่ย
ของอยู่นี่
เนี่ย เยอะแยะ
เลยมุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
มุ่งหน้าไปสู่ความบรรลัย
ใครใครใคร พอจะบริจาคเลือดให้สักกล่องได้บอก
อ่าผม ผมมีกล่องเดียว ไม่ไม่ในในในได้กล่องนะ
ส้มโอเยอะ พี่ทอนก็เยอะ
เออกูมีกี่กล่องวะมีสี่กล่อง
ผมมีอยู่สามกล่อง
ไม่เป็นไรได้อยู่เพราะว่ามีอารมณ์นี่มันเป็นวงสองยังวิ่งเล่นได้อีกพักนึง
อ่าเอาเหรียญเอาเหรียญไปเปิดตู้ป่ะ
โอ้อันตรายอันตราย
เอ้ยไม่ใช่เอา ฮะ เอาเอาเอาไม่ใช่ว่าหมายถึงเอากุญแจไปเปิดตู้ป่ะ
อันตราย จะเปิดให้ยังก่อนก็ได้ไหม
เนี่ยมีกุญแจอยู่เนี่ย
ของอยู่นี่
เมื่อกี้ก็มีบทเรียนให้เห็น
เมื่อกี้ก็ยังไม่เห็นนะคุณทอนขึ้นไปแป๊บเดียวจริงๆแหมผมตามยังไม่ทันเลยประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
บอกแล้วไม่ต้องตาม ถ้าโดนยิงตายก็ถอย
แล้วมันก็ดันขากู
บนสะพานมีเลือดหรือ
มาเยี่ยมเลยมุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
อยู่บนสะพาน
ครับผม
วี เอส อัพหนึ่งมันแรงเปล่าวะ
อะไรนะ
วี เอส เอส อัพหนึ่งมันแรงเปล่าวะ
ไม่แรงไม่แรงต้องอัพสามเลย
ถ้าอัพหนึ่ง ถ้าอัพหนึ่งเนี่ยถ้าอัพหนึ่งนะมันก็ยิงเหมือนปกติอะ
อัพ อัพอัพสามแล้วหาท้ายแต่งเลย จะยิงก็จะยิงแรงและมีออกดีด้วย
ตรงไหนแล้วหนูเลือดอยู่ตรงไหนนะ
ท้ายแต่งมันเป็นยังไงอะท้ายแต่ง
สะพาน
ท้ายแต่งก็ท้ายใหม่ๆอ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกว่ะมันมัน
มันมันเป็นท้าย sniper เหรอ
อ่าแค่นั้นแหละท้ายท้ายท้ายในเปิด
เฮ้ยมีตัวยิงมีตัวยิงมีตัวยิงตรงที่ชุบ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  มันชุบเพื่อนอะโหล ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้ได้ปะมันมันเล็งผมอยู่อะ มันอยู่ฝั่งนู้นนะ ล้ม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  ตามกันชุบเพื่อนแม่ง
ทำยัง
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
มัน
แหมต้องต้องต้องขอบคุณใครเลยเมื่อกี้มันยิงฝ่ายนู้นมันเลยจุ๊บมาฝ่ายนี้เราเลยยิงได้เลยเพราะไอวอลมันโล่งไป
เอ่อ มีใครอยากได้เหรียญไหม
เฮ้ยโอ้ยโดนยิงตรงไหนนั่นโอ้โหบอกกันบ้างดิช่วยซ้อนได้ดิ
ตายยัง
Thanks.
โอ้กอซ่า
เงียบกริบเลยนะโดนยิงแล้วเงียบโดนยิงแล้วเงียบกริบเลยไม่บอกกันเลยพอเพื่อนชุบไม่ได้เดี๋ยวเรียบร้อยอีกโดนด่ากันอีก
อ๋อขโมยลูกซองนะจ๊ะ
ที่หลังล้มแล้วบอกดิ
กอซ่านะอยู่ในเนี้ย
อยู่ ใกล้ๆไม่ยอมบอกก็เรียบร้อย
ล้มยัง
คิด ตายแล้วซ้ำไปแล้วมันแถวตรงที่เขาอยู่อะเหรอ
อ้าวกูลืมปั๊มยา
เดี๋ยวผมจะไปนั่งแคมป์อยู่ใน airdrop
เขาบอกว่า
เมื่อกี้จะลงไปแล้วเมื่อกี้สะพานนี้ถึงแล้ว
ใคร
เออกระบอง
ใครมีระเบิดนะ
ไม้เบสบอลนี่ดีเขาบอกอะ
ไปตรงนั้น
มัน ถือแล้ววิ่งเร็วกว่าหมัดอีก
ใช่
เอาสี่แล้วกันวะกระสุนน้อยด้วย
เฮ้ยที่ผ่านมีตัวว่ายน้
ฮะ
ไหนกับเพื่อน
ตายไหมตายไหม
อยู่ไหนวะ
ตายไหม ตายไหม
ำยังยังอยู่หลังไอ้ดอกอยู่หลังอยู่หลังไอ้ดอกอยู่หลังไอ้ดอก
อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
โอ้โหไอ้เหี้ยเกือบตายกู
เสร็จยังตายยัง
ตายแล้วครับแล้วก็ไฟดับด้วยที่บ้านโอ้โหแม่งพอดีเลย ไฟมาเสือกดับอีกนะแบบกูเลย
กลัวผีนะดิทีไม่พนม
ไม่ร้อน
<laughs>
อืม
เราจะอยู่ตรงนี้กันจริงๆเหรอพ่อหนุ่ม ไม่สาวน้อย โอ้เมาควัน ส้มโอสายควัน
อืมใช่ ดูดเต็มแหนบเลยอ่ะ
อันนั้นท้องร้อง
มีกอซ่าเนี่ย
อันนั้นเสียงท้องร้องเพื่อน
อะไร
เออ
หิวเข่า ผมหิวเข่า เมื่อกี้กะจะปล่อยแล้วเผื่อจะมีคนยิงซ้อนมา เรียบคลิป
โหกะ
ต้อง
โดดโดดตาโดดกรอบลงมายิงเลยนะ
ต้องยิงเลยต้องยิงเลยไม่งั้นตาย ไม่งั้นตายเมื่อกี้ถ้าไม่ยิงตายแน่นอน ตรงตรง
โอ้
ลูกปืนลูกแป๊กคงจะยิงไม่ทัน
ซีมีซีอยู่ในนั้นนะ
ซีสิวัตรนะ
เออซีสีวัด ปาโท กูจะวิ่งตามน้องกูจะวิ่งตามมึงดีเนี่ย
มึงวิ่งตามมึงยังไม่ต้องวิ่งตามกูอีกเหรอมึงก็รู้อยู่แล้วมึงกับกูวิ่งคู่กันทีไรบันเทิงทุกที มอบเพื่อน
มีของมาแจก <laughs>
ถ้าลุมเพื่อนเอา ได้ เออถ้าถ้าลุมเพื่อนอะได้เว้ยถ้าลุมเพื่อนได้แต่ว่า ถ้าไปแบบ ไปงัดเลยนะเรียบร้อย ตรงนี้มีตัวม่วงอ่ะดักตัวม่วงเดี๋ยวมีตัววิ่งมาชุบแน่เลย แล้วมันก็จะลง airdrop ตรงนั้นแหละในในน้ำอะ โอ้วง นี่เราวิ่งตามวงใช่ไหม
ไปเราเข้าไป อะไรนะบิมาสกิเหรอ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยตรงนั้นอะบิมาแล้วมั้ง หรือว่า
นก
โพชิโนะเออกูชอบลืมชื่อเมืองเนี้ย เพื่อนมึงจะให้กูวิ่งเข้าไปหาข่าวก่อนใช่ไหม
ไม่รอวงเดี๋ยววิ่งตามวงดี
เข้าไปก่อนก็ได้
เดี๋ยววิ่ง
เดี๋ยวเผื่อไม่มีตัว
ถ้าเสียงดังพื้นก็แสดงว่ามีนะ
ผมมีเหรียญ
อืมก็แต่เพิ่งก็
อืม
ใช้ได้ให้ลอง โอ้ยไปทำไปป่า ร้อนชิบหาย
อันนี้มีตัวขึ้นไปหานี้นี่
พี่ยิงเลยยิงได้ก็ยิงไปเลย
วิ่งเข้าลอดใต้สะพานแล้ววิ่งลอดใต้สะพานแล้ว ช่วยคมหน่อยลอดใต้ผ่านแล้ว
กำลังไป
ไปโถม
ลอดใต้ผ่านแล้วอ้อมสองฝั่งเลยอ้อมสองฝั่งเลย
พี่อยู่ มันอยู่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ล่ะ
อ่าสองฝั่งเลยนั่นแหละ
ถามมาอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายนู้นฝ่ายนี้
ทั้งฝ่ายโน้นทั้งฝ่ายนี้แหละ
น่าจะฝ่ายนู้นนะทอน
อ้อมสองฝั่งเลย ดักเลย
ไปดักในวงปะ
ฝ่ายนู้นใต้พานฝ่ายนู้นอ่ะ
ไม่ได้
หรือมันยังว่ายเก็บของอยู่วะ ข้างบนมีตัวนะ
ไม่เห็นมีเลยเพื่อน
หน้าวงหน้าวงเลยตรงกำแพงด้านในสองตัว มันดักเราเลยล่ะ
อ๋อนู่นไงอ้อมมาซ้ายอ้อมมาขวาอ้อมมาขวา
โอ้ทำไมคามันไอชักแม็กโคตรช้าเลยวะ
โอ้ชักแม็กโคตรช้าไปว่าไอ้นั่นยังช้าอีก
โอ้โห โหลงรถโนเนียเลยอะ
เขาใส่กันนัวเนียเลยจะรอดึงดึงดึงแรงไหมหรือว่าจะจะเอ้ยใครมาอยู่ข้างหลังนะนะ เราแวงนะเนี่ย เฮ้ยข้างๆเราก็ยิงกันนะนะ
อยู่ในโรงรถอยู่ในอยู่ในโรงรถอะเต็มเลย
ผมมีโอกาสแตกได้นะเนี่ย
ความแรงกว่านะ
ตรงส้มมีมีตัวนะนะมีเสียงมีรอยเท้าขึ้น
เออในในบ้านในบ้านชุบอะเต็มเลยบ้านชุบอะอยู่ตรงบ้านซากบ้านชุบมันอะ
อยู่ตรงไหนน้อง
รอย รอยตีน
ไปตรงนั้น Thanks.
โอ้มันลงมาสองตัวเลยเนี่ยหน้าตรงเบอร์สองอะสองตัวเลย
สามให้หน่อยสามให้หน่อย
Skill cooldown อยู่ Thanks.
โอ้โหหน้าก็มีที่ป่ายกู โอ้ยลำบาก
แป๊บนึงครับเพื่อนขออนุญาตปั๊มยาแป๊บ
เดี๋ยวปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มไม่เป็นกัน
โอ้โห โอ้โหไม่เห็นซ้าย
จูเข้าตู้ก่อนจูเข้าตู้ก่อนจูเข้าตู้ก่อน อยู่ซ้ายมือ
โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
เอาเอาเอาแล้วกูทำอะไรเนี่ย
ไม่มีไอ้วอลใช่ไหม
เออ ไอ้วอลไม่มี
หนี
เอาเก็บมาอยู่นี่หว่าเมื่อกี้
ไม่ตั้งล้อมตั้งล้อมก่อน